มาชมข่าวช่วงสุดท้ายกันนะคะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรนายอาทิตย์อุไรรัตน์กำลังจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นายอาทิตย์อุไรรัตน์ซึ่งพูดกับผู้สื่อข่าวเมื่อตอนใกล้เที่ยงวันนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่า วันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาจะแถลงข่าวที่รัฐสภา หลังจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาจะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นายอาทิตย์บอกใบ้ว่าคนที่จะได้รับการเสนอชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อทรงลงพระประมาภิไธยแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นพลเรือนแต่ก็ไม่ได้พูดรายละเอียดมากไปกว่านี้ นายมีชัยฤชุพันธ์รักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งผู้กับผู้สื่อข่าวในระหว่างไปตรวจราชการที่ภาคเหนือไม่เชื่อว่าจะมีการปฏิวัติเกิดขึ้นในช่วงนี้
ผมไม่ไม่ได้ยินนะแล้วผมไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้อะตอนนี้ใครทำก็ ก็แย่เต็มทีอะ
รักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกถามความเห็นในเรื่องของความเป็นไปได้ที่คนกลางอาจจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้แล้วและยังได้สนับสนุนความคิดที่ว่าควรจะมีการยุบสภาหลังจากที่รัฐธรรมนูญผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว
พรรคการเมืองเขาว่ายังไงแต่พรรคการเมืองเขาบอกว่า เขาไม่ได้แล้วขอให้ยุบสภาก็ก็ยุบได้
ได้เกิดการเดินขบวนครั้งใหญ่ที่สุดในยูโกสลาเวียเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการสู้รบในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา มีรายงานว่าประชาชนประมาณ ห้าหมื่น คนได้เดินขบวนขึ้นแล้วในกรุงเบลเกรดเมืองหลวงของยูโกสลาเวียพวกเขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลยุติการส่งทหารเข้าไปในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา การเดินขบวนครั้งนี้นับว่าใหญ่ที่สุดในยูโกสลาเวียนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา ขณะเดียวกันสื่อมวลชนท้องถิ่นในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา รายงานว่าทั้งสองฝ่ายที่ทำสงครามในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาได้ตกลงเซ็นสัญญาหยุดยิงกันแล้วเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาสากลวันนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประกาศคว่ำบาตรต่อยูโกสลาเวียเมื่อวานนี้
United Nations Security Council, which imposed.
และทั้งหมดก็เป็นรายงานข่าวของเราในวันนี้นะคะติดตามรายการข่าวได้ใหม่ในรายการข่าวภาคเช้าในวันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ
เนื่องจากนิติบุคคลที่เป็นบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน และนิติบุคคลต่างประเทศ ที่รอบระยะเวลาบัญชีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จะต้องส่งงบดุลและบัญชีกำไรขาดทุนประจำปี พร้อมรายงานการสอบบัญชีต่อกรมทะเบียนการค้า ภายในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อย 35 ซึ่งจะเป็นระยะเวลาที่กระชั้นชิดมากสำหรับธุรกิจที่ยังอยู่ระหว่างดำเนินการจัดส่ง กรมทะเบียนการค้าจึงได้ขยายเวลาการส่งงบดุลและบัญชีกำไรขาดทุนออกไปจนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยขอให้ติดต่อส่งได้ที่กองบัญชีธุรกิจกรมทะเบียนการค้า อาคารพระรามที่ หก สี่แยกประดิพัทธ์ในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
ช่วงนี้ท่านจะได้ชมรายการทีวี ยี่สิบสี่ น เสนอเป็นรายการสุดท้ายนะคะ พบกันได้ใหม่ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ